เย่เย่ ฝนตกมาแล้ว ฝนตกแล้วจ้า ฝั่งลาวฝนตกแล้ว สบายดีสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามเช้า ตกตั้งแต่คืนพู้นนี่นะ มาซ้ำเช้าอีก หางลิ้น อุ้ย หนาวเด้อนี่ ข้าวนาแซงแม่ลิงคือสิงาม คือสิเขียวพี่น้อง คะแนวนี้ คือสิงาม คือสิเขียวอุ้มทุ่มขึ้นเลย คือสิซื่นนะ ฝนตกฮำ สิได้ออกนาแล้วนี่ เฮ้ย กินเป็นแล้วบ่ กินขนมเป็นแล้วบ่ ไอ้มีบุญเอ้ย เอามัมมัมมัม มัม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  เอามัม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  เอามัม อึบอึบอึบ มัม อึบ เอาใส่ปาก เอาใส่ปาก อึบอึบ เอามัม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  เอ้ยจ้า นี่นี่นี่ นี่นี่ เอ้ย ยังหลายอยู่ แม่บ่กินดอก แม่บ่ญาติกินของเจ้าดอก ยังหลายอยู่ นี่ เอามัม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 ไป นี่นี่ เอามัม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  เอาใส่ปากนี่ ใส่ปากเจ้านี่ลูก เอาเฮียนใส่ปากเลยเลย อันนี้ เอามัมมัมมัม เอามัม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  ฮะ
ลิงสักกะซับกะซับลิง
ให้มันเต็มซะก่อน
ลิงสักมาซับเอง
เก่งเก่ง เอามัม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  ให้มันเต็มซะก่อนลูก
แม่ แม่มา
ให้มันเต็มซะก่อน เอาเลีย เลีย เอ้ย เอามัมมัมมัม แซ่บบ่ลูก เอามัมมัมมัมเร็วๆ มัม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  น่ะ เอ้ย เออ ของเจ้าหั่นแล้ว ขนมเจ้าหั่นแหละลูกเอ้ย ไผสิญาติเด้ เอื้อยลิงก็บ่ญาติดอก ขนมเอื้อยลิงก็มี <laughs> เอามัมมัมก่อน อ่ะ เฮียนมัมมัมเร็ว กินนำแน่มา มา อีแม่ขอกินนำแน่มา มา มา ขอกินแน่มา ขอกินแน่ เฮ้ย กินนำแน่ ให้กินนำแน่ มา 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 กินได้ไหม
มีวุ้นเอ๊ะชิวมีวุ้นเอ๊ะชิว
เอามัมมัม
มีวุ้นเอ๊ะชิว
เอามัม
มา
อย่าจับให้น้อง
ก่อน
ให้น้องจับเอง <laughs> ให้น้องครบแล้วนั่นบ่ ให้น้องถืออันนี้เอาใส่มือน้องนี่เพราะมือน้องอ้าขึ้นนี่เบิ่ง นี่นี่นี่ อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องนั่นน่ะป้าป้าจักหน่อยน้อง
แม่อย่าให้แม่อย่าให้
บ่ให้น้องจับเอง จักหน่อยมือน้องคายนี่เอาลูกอ่ะ นี่นะ อย่าจับน้องน้องแฮงกะสิกำ
เพลงน้อง
เอาลูกอ่ะนี่จับได้แล้วอ่ะกิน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 บัดนี้กินกินอ่ะกินอ่ะ กิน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 
ดีแล้วมวย กินกินน้อยหุ่น
อ่ะกินกินอ่ะมัมมัมมัม อ่างับ อ้ำงับ <laughs> อ้ำงับ <laughs> งับงับน่ะเฮ้ยเขาได้กินแล้วมีรอยยิ้มแล้วได้ มีความสุขกับการกิน คนยังมีความสุขกับการกิน อะจำจะ อะกินเร็วๆ นี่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 ของเจ้าอยู่นี่ลูกนี่อันนี้ของเจ้าเนี่ย เนี่ย หอมปลาเนี่ย เออเอาใส่ปากมานี่ใส่ปากใส่ปาก อ้ำอ้ำ อ้ำเร็ว อ้ำ
รถสิไปดิเด้อ ซื้อรถบ่ยูนรถนอนก็มี รถนั่งก็มีรถนั่งก็มี
กัด อ่ะกัดกัด งามแซ่บเลย
ยูจ๋า
โดย
ยูจ๋า
โดย
ยูน
โดยโดย
ยูน
โดย แหน่ฝนตกมื้อเช้าแดดออกแล้ว บ่แห้ง ตกบ่เฮิงปานใด ลิงไปไสวะ ลิง เฮ็ดหยัง ก๊อกก๊อก
หยัง
ก๊อกก๊อก
ใส่
<laughs> อีหยังอันน่ะจออีหยังบัดนี้ จอทางออก <laughs> เฮ็ดไปแล้วหันหน้ามาดู ตูดมาดูหันหน้ามาดู เฮือนบ่น่ะบ่
โดย
เฮือนลิงบ่น่ะ
โดย
เอ้ย มีหลังคาพร้อมนี่ โอ้ย เฮือนลิง เออ ใหญ่มาละສ້າງແນວນີ້ເດີ ເຮັດແນວນີ້ເດີ ຢູ່ເດີ ເຮືອນລິງວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ເດ້ຈ້ະ ອັນນີ້ເດ້ຈ້ະ ເອີຍ ຈ້ະ ນັ້ນນະ. ອາຈາ ຈະເອ ຈະເອ. ອາບນ້ຳບໍ່ລູກປະ ແມ່ອາບນ້ຳໃຫ້ປະ. ຈະເອ ອາບນ້ຳແລ້ວແລ້ວ ອາບນ້ຳແລ້ວກໍຊິກິນນົມນອນ ນອນຕອນທ່ຽງແລ້ວໄດ໋ ບາດນີ້ໄດ໋ ປ້າລຸງເອີຍ. ອາບນ້ຳແລ້ວກໍຊິກິນນົມນອນ. ອ້າວ ອ້າວ ກິນດີໆນະລູກ ເອີຍ ກິນດີໆ ມີແຕ່ຢາກຫຼິ້ນເຈົ້ານະ. ນອນຊະເດີ ນະ ນອນຊະເດີ ນອນເດີ ທ່ຽງແລ້ວ ນອນຊະເດີ ທ່ຽງແລ້ວ. ນອນຊະເດີ ມັນທ່ຽງແລ້ວເດີ ມັນທ່ຽງແລ້ວເດີ. ຄາບໄວ້ຢູ່ ບໍ່ກິນ ບໍ່ຈັບ ຈັບເອົາເຕົ້ານົມນີ້ ຈັບເອົາເຕົ້ານົມເຈົ້ານີ້ ຈັບເອົານີ້ ຈັບເອົາໄປ. ອາຈາ ອາຈາ ຈາ ຈາເອ ພຸ້ນ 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 ອາຈາເອ ພຸ້ນ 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 ຈາເອ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ເພິ່ນນະບໍ່ໄດ້ກິນເດີ ເພິ່ນຫຼິ້ນເດີ. ຈິ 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 ກິກ ຈະ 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 ຜູ້ບ່າວໜ້າໃຫຍ່ພຸ້ນ ເຕັມຈໍເອີຍເພື່ອຍ ຜູ້ບ່າວໜ້າໃຫຍ່ເຕັມຈໍເອີຍເພື່ອຍ ບໍ່ ໜ້າໃຫຍ່ເຕັມຈໍເອີຍເພື່ອຍບໍ່? ເຮີ ເຮີຍ ອາບນ້ຳແລ້ວມີແຮງບໍ່? ອາບນ້ຳແລ້ວລະມີແຮງບໍ່? ມີແຮງບໍ່? ອາບນ້ຳແລ້ວລະມີແຮງບໍ່? ນອນຊະເດີ ນອນຊະເດີ ເນີ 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 ເນີເດີ. ບັກຫຼ້າຂໍໂຕນອນກ່ອນເດີປ້າລຸງເດີ. ໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ. ອະ ໂຈ້ແຂ້ວ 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 ອ້າຍ.